สังเกตไตร่ตรองและเลียนแบบ ในโลกวิศวกรรมเนี่ยมันจะมีสิ่งหนึ่งครับที่เรียกว่าการทำ reverse engineer ยกตัวอย่างเช่นคุณผู้ฟังอยากจะผลิตรถที่ออกตัวได้เร็วเหมือนรถ เทสลา เนี่ยสิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะซื้อรถ เทสลา มาหนึ่งคันครับแล้วก็จะแกะดูทุกส่วนประกอบว่ามันทำงานอย่างไรจากนั้นเนี่ยเราจะลองสร้างรถคันใหม่แบบเดียวกันกับ เทสลา เลยครับแล้วก็ค่อยปรับปรุงเพิ่มเติมแล้วก็แก้ไขบางส่วนให้มันเป็นรถในแบบฉบับของเราดังนั้นเนี่ยแทนที่เราจะอิจฉาความสำเร็จของใครบางคนลองเปลี่ยนมาตั้งคำถามกับตัวเองครับว่าพวกเขาทำมันได้อย่างไรคุณผู้ฟังสามารถเริ่มต้นด้วยการตั้งคำถามง่ายๆแบบนี้กับตัวเองครับเช่นพวกเขาเริ่มต้นด้วยเงินเท่าไหร่หรือว่าพวกเขาทำธุรกิจหรือว่าอาชีพอะไรพวกเขาใช้ต้นทุนเท่าไหร่พวกเขาทำให้คนรู้จักแบรนด์ได้อย่างไรแล้วพวกเขาทำการตลาดแบบไหนกันแน่หรือว่าถ้าคุณผู้ฟังจะเอาแบบง่ายที่สุดเนี่ยลองเลียนแบบสิ่งที่พวกเขาทำแบบ step by step ไปเลยก็ได้ครับเมื่อคุณผู้ฟังเลียนแบบไปถึงจุดหนึ่งเนี่ยคุณจะเริ่มมองเห็น pattern ของความสำเร็จและสามารถปรับปรุงให้กลายเป็นความสำเร็จในแบบฉบับของคุณเองได้แต่ว่าก็อย่าไปเลียนแบบทุกคนนะครับคุณควรเลือกคนที่มีชีวิตที่คล้ายคลึงกับตัวเองที่สุดแล้วก็มีเป้าหมายแบบเดียวกันที่คุณอยากไปให้ถึงครับคุณสามารถใช้กลยุทธ์นี้ได้กับทุกอย่างเลยครับไม่ว่าจะเป็นการทำธุรกิจการเป็นผู้นำหรือแม้แต่การสร้างเสน่ห์คน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะยอมรับชีวิตที่ตัวเองเป็นอยู่ในขณะที่คนระดับท็อป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จะตั้งคำถามกับทุกสิ่งที่อยู่รอบตัวจนกว่าพวกเขาจะเข้าใจแนวคิดและนำมันมาพัฒนาชีวิตตัวเองให้ดีกว่าที่เป็นอยู่ได้เมื่อคุณผู้ฟังสามารถตั้งคำถามถึงระดับเชิงลึกได้เนี่ยคุณจะสามารถเข้าถึงคำตอบที่ลึกซึ้งครับแล้วก็เข้าใจแพทเทิร์นของความสำเร็จ